สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพบกันในวิชาวิทยาการคำนวณป.6 นะ เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข โดยใช้โปรแกรมผ่านโปรแกรม Scratch นะครับ เรามาดูว่าหลักๆการเขียนโค้ดมันเป็นยังไงนะคู่มือการใช้งานของ coding คุณครูได้แนบไฟล์ไว้ใน Facebook ครับแนบไฟล์ไว้ใน Facebook ให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาขั้นตอนการทำงานของ coding นะการเขียน coding แบบมีเงื่อนไข เรารู้ไหมว่าการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์การเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ การสร้างโค้ดแบบมีเงื่อนไข การคิดแบบเชิงคำนวณน่านฟ้าตอบคุณครูหน่อยครับว่าเราเคยเขียนโปรแกรม coding ไหมครับเคยเขียนไหมครับน่านฟ้าไม่ได้ยินครับ
เคยครับ
โอเคส่วนกัปตันเคยเขียนไหมครับ
อะไรนะครับ
กัปตันเคยเขียนโปรแกรม coding ไหมครับ
เคยครับ
โอเคครับส่วน EQ เคยเขียนไหมครับ
เคยครับ
โอเคครับเรามาดูนะครับว่าการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ coding นี่มันมีหลักยังไงบ้างนำไปใช้ยังไง เรามาดูนะครับมีอยู่5เหตุผลทำไมเราต้องเรียน coding เนาะหนึ่งนะการคิดคำนวณเป็นทักษะชีวิตที่จำเป็นจริงๆเราไปเขียนเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างเช่นโดรนที่บังคับด้วยรีโมทมันมีการเขียนโค้ดเข้าไปในโดรนนะบางโดรนก็จะมีวิดีโอด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งมือถือของเราก็สามารถนำ coding ลงไปในมือถือได้ด้วยนะครับส่วนข้อที่2ปัจจุบันอนาคตของเราเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีนะปัจจุบันนี้นี่เราสามารถที่จะเดินทางออกนอกโลกนะไปที่ดาวดวงอื่นได้นะก็จะมีเทคโนโลยีมีการเขียน source code เข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนข้อ3ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับการคิดสร้างสรรค์สิ่งที่คู่กันเลยเราก็จะต้องคู่กัน การออกแบบแบบมีเงื่อนไขขั้นตอนเป็นยังไง นะ เราจะต้องรู้จัก ระเบียบของมันก่อนระบบของมันว่าขั้นตอนตัวนี้ต้องทำ1 2 3เนี่ยนะครับคิดเป็นแบบสร้างสรรค์ ต่อมาข้อที่4 coding เป็น สังคมที่น่าทึ่ง นะ มันซึ่งมันเพิ่งเข้ามาอยู่ใน ชีวิตประจำวันของเรานะครับ coding ส่วนข้อที่5โปรแกรมเมอร์นะใครที่ โตขึ้นมาอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นนักออกแบบโปรแกรมเป็นนักเขียนโปรแกรมนะรายได้ครับสร้างรายได้ได้สูงมาก นะครับอันนี้คือหลักๆของเหตุผลที่ทำไมต้องเรียน coding คราวนี้ คู่มือที่คุณครู ส่งเข้าไปใน Facebook นะครับแนบเป็นไฟล์ไว้ให้เราไปดาวน์โหลดคู่มือมา ขั้นตอนการทำงาน ของ coding ต่างๆนะครับ ก็อยู่ใน Facebook แล้วแต่วันนี้ครูจะ มาเปิดโปรแกรมแล้วทำให้เรา เห็น ได้ชัดเจนนะครับ เนาะ สำหรับโปรแกรม coding นะครับ ที่คุณครูจะสอนนี่ก็คือโปรแกรม Scratch เนาะโปรแกรม Scratch มันเป็นหน้าตายังไงนี่ครับหน้าตา ของโปรแกรม Scratch อันดับแรกนะครับนักเรียนจะต้อง กำหนดตัวละครก่อน ในเงื่อนไขของตัวนี้คุณครูจะให้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับ การชั่งน้ำหนักบ่งบอกอะไรในร่างกายของเราบ้างนะครับ อันดับแรกเราจะต้องไป เลือกตัวละครขึ้นมาก่อนหนึ่งตัว นะครับครูขอเป็นตัวผู้หญิงคนนี้ แล้วจากนั้น จะมีตัวละครอยู่2ตัว ให้นักเรียนทำการลบตัวละครแมวไปก่อนเพราะว่าเปิดโปรแกรมมาครั้งแรกค่า default ของมันจะเป็นรูปแมวนะเราไม่ต้องการรูปแมวเราจะต้องการแค่รูปผู้หญิง ให้เราเอา เมาส์ไปชี้ที่ตัวแมวคลิกขวาแล้วกดคำว่าลบ จากนั้นเราจะเหลือแค่ตัวผู้หญิงที่เราต้องการ จัดตำแหน่งวางให้เหมาะสม จากนั้นเราจะไปต่อก็คือไป เลือกฉาก นะครับเลือกฉาก ฉากอยู่ตรงนี้นะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ เลือกฉาก ฉากอยู่ตรงไหน ฉากอยู่นี่ นั่นก็คือพื้นหลังนะครับ ให้นักเรียนเลือกพื้นหลัง ตามมันครูแบบนี้จากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะต้องการภาพพื้นหลังแบบไหน เช่นครูจะเอารูป background ตรงนี้ เราจะเห็น เป็นฉากพื้นหลังกับตัวละคร ในกรณีตรงนี้ถ้าเราจะเริ่มเขียนโค้ดนะครับ ถ้าเราจะเริ่มเขียนโค้ด เราจะต้อง คุมตัวละครสีฟ้า ที่แอบบี้ก่อน ที่ตัวละครก่อน ในกรณีตรงนี้ ที่มันคุมสีฟ้าตรงฉากมันไม่สามารถที่จะเขียนค่าตัวแปรได้ นะครับ เราจะต้องรู้ได้ว่าอ๋อ ตอนนี้ ฉากสีฟ้าเราอยู่ที่ตัวละครแบบนี้ ให้คลิกไปที่ ตัวละคร นะครับ จากนั้น เรามาที่ สคริปต์ นะครับเพื่อจะสร้างโค้ดแบบมีเงื่อนไขได้แล้วนะครับ อันดับแรกเราไปที่สคริปต์ นะ เมื่อเราเปิดที่สคริปต์เสร็จแล้ว เราจะต้องไปที่คำสั่ง ข้อมูลก่อน คำสั่งข้อมูลเพื่อ สร้างตัวแปรขึ้นมาเนี่ยคำสั่งข้อมูล สร้างตัวแปรขึ้นมา จากนั้นเราจะพิมพ์คำว่าน้ำหนักลงไปนะครับ น้ำหนักนะครับ WIGHT T S T จากนั้นเราได้ค่าน้ำหนักแล้ว นะครับ สร้างตัวแปรเราพิมพ์ว่า W I W E I G H T weight แปลว่าน้ำหนักจากนั้นเราก็กดตกลง เราจะเห็นว่าเรามีค่าตัวแปรของข้อมูลนะครับ ค่าตัวแปรของข้อมูลตัวนี้ มาแล้วเราจะเริ่มแล้วนะครับ อันดับแรกเราจะต้องไปที่คำสั่งเหตุการณ์ก่อน จากนั้นเราเลือกคำสั่งเมื่อคลิกลูกธง เลือกเมื่อคลิกลูกธง จากนั้น อันที่สองเราจะไปเลือกคำสั่งคำว่าการรับรู้ นะครับการรับรู้ เราเลือกคำสั่งถาม what's your name นะครับลากออกมาต่อตรงนี้ ลากออกมาต่อตรงนี้ แล้วก็ลากออกมาต่อเปลี่ยน what's your name ออกนะครับ แล้ว พิมพ์ใหม่เป็นว่าน้ำ ของ คุณ เปลี่ยนคำว่า what's your name ออกแล้วก็พิมพ์คำว่าน้ำหนักของคุณคือ คำสั่งก็จะรอคอย ต่อมาข้อที่3เราไปคำสั่งตัวที่ข้อมูลที่เราพิมพ์น้ำหนักไว้ จากนั้นเราไปเลือกคำสั่งเซตขึ้นมาก่อน ไปที่ข้อมูลไปที่สร้างตัวแปรแล้วก็เลือกคำสั่ง เซตขึ้นมาวางต่อกันแบบนี้ จากนั้นเราจะเห็นว่า set weight แล้วก็ to เป็นเลข0เราต้องเอาคำตอบมาใส่ โดยการไปที่รับรู้ ไปที่รับรู้ ไปเลือกเอาคำตอบแล้วลากมา วางใส่แทนเลข0ครับ ต่อมาบรรทัดที่4เราจะสร้างแบบมีเงื่อนไขแล้วจะไปที่คำว่าควบคุม คำสั่งในไฟล์ที่คุณครูแนบให้จะเป็นคำสั่งนี้นะครับ ที่มันเขียนว่าถ้า ช่องว่าง แล้ว มิฉะนั้น โอเคนะเราจะใช้ตัวนี้ ลากออกมาต่อ ปึ๊บ เข้ากันแบบนี้ เราก็ไปเอาข้อมูล แบบน้ำหนัก มาใส่ใน วางไว้ก่อนเอามาวางไว้ก่อน แล้วเราไปที่คำสั่ง operator คำสั่ง operator เพื่อที่จะกำหนดค่าน้ำหนักนี้ ให้ น้อยกว่า อันดับแรกนะครับจำนวนแรก ให้น้อยกว่า 20 นะ ปรับตรงนี้ให้เป็นเลข 20 แล้วเรานำมาใส่ค่าแทนโอเคไหมครับ จากนั้นเราก็จะให้มันพูดว่าน้ำหนักต่ำกว่า 20 ให้มันพูดว่า ขอมากนะขอมาก ขอมาก สำหรับตรงนี้ นักเรียนก็จะสามารถทำแบบนี้ซ้ำๆได้ ทำแบบนี้ซ้ำๆได้หรือเราจะทำการ copy ขั้นตอนนี้ก็ได้จะได้มาอีกชุดหนึ่งนะ แต่ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวครูจะทำเป็น copy ออกมานะครับทำซ้ำออกมาสัก3อันก่อน ทำซ้ำออกมา3อัน 3อัน 3อันก่อน อันนั้น เราก็เอามาเชื่อมต่อกัน เปลี่ยนตรงนี้จาก20ไปเป็น29แล้วเอามาเชื่อมต่อในใต้คำว่ามิฉะนั้น จากนั้นเราก็เปลี่ยนน้ำหนักตรงนี้ให้เป็น 44 ให้เป็น 44 แล้วเอามาต่อใต้คำว่ามิฉะนั้น เราจะเห็นแล้วนะครับว่าเรามีอยู่3ขั้นตอน ต่อมาขั้นตอนที่4นั่นก็คือเปลี่ยนเลข20ตรงนี้ที่เราทำซ้ำออกมาให้เป็น55แล้วเราก็เอาไป ใส่ในตรงนี้แต่ตรงนี้เราอย่าลืมนะครับว่าเราต้องปรับด้วย นะเพราะ น้ำหนักมันอยู่คนละเกณฑ์กันแล้วเราต้องปรับจากฟอร์มมากก็จะกลายเป็นคำว่า ฟอร์ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าอยู่ในเกณฑ์ อยู่ในเกณฑ์พอดี แต่ตัวนี้ ค่อนข้างอ้วน ค่อนข้างอ้วน จากนั้นเราก็จะไปเอาคำสั่ง อยู่ในลูกลากนะครับอยู่ในลูกลาก คำสั่งอยู่ในลูกลาก เราเลือกคำสั่ง พูดฮัลโหลเป็นเวลา2วินาที นะครับมาใส่ตัวสุดท้ายของใต้คำมิฉะนั้น แล้วเปลี่ยนคำว่าฮัลโหลกลายเป็นคำว่าเบาหวาน ผมจะมาอธิบายว่าทำยังไงตั้งเวลาไว้5วินาที คำสั่งการเขียนโค้ดแบบมีเงื่อนไข การชั่งน้ำหนัก บ่งบอกถึงน้ำหนักอะไรบ้างในตัวเอง ครูอธิบายก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกัน อธิบายก่อน เมื่อเราคลิกปุ่มตัวนี้ รูปธงสีเขียว นะครับอันดับแรกเมื่อเราคลิก ปุ่ม รูปธงสีเขียว ขั้นตอนโค้ดมันก็จะถามว่า เด้งขึ้นมาถามว่าน้ำหนัก ของคุณ คือจากนั้นมันจะมีช่องให้กรอกตัวเลข คุณจะไล่ว่าถ้าน้ำหนักเซตนี่ปรับค่าให้เป็นน้ำหนักแล้วตอบคำถามนะครับ ถ้าน้ำหนักของนักเรียน ต่ำกว่า 20 ต่ำกว่า 20น่านฟ้าจะตอบว่าอะไรครับ
ผอมมากครับ
ตอบมากเก่งมากครับเมื่อคำสั่งเราพิมพ์คำว่าต่ำกว่า 20 อาจจะเป็น1ถึง 19 กิโลกรัมนะครับ กิโลกรัม มันจะบอกว่าผอมมากมันจะมาเช็คเงื่อนไขตัวนี้ก่อนว่าอ๋อมันไม่เกิน 20 นะมันเลยตอบว่าผอมมากนะครับแต่ถ้าเราพิมพ์20 ขึ้นไป นะครับแต่ไม่เกิน 29 คำสั่งตัวนี้มันก็จะมาเช็คตัวนี้ว่าอ๋อน้ำหนักของคุณนี่เกิน 20 นะไม่ใช่ผอมมากแล้ว นะครับแต่น้ำหนักคุณไม่เกิน 29 ดังนั้น ยานิสาปริวัติตอบดูสิครับว่า ถ้าคุณครู ชั่งน้ำหนัก
ผอมค่ะ
ถ้าคุณครูชั่งน้ำหนัก 28 จะตอบว่าอะไรครับ
ผอมค่ะ
โอ้เก่งมากครับ ต่อมา เมื่อ เรามีน้ำหนักที่ เกิน 29 นะครับ เรามาชั่งน้ำหนักอยู่ที่ 30 ถึง 44 43 ก็แล้วกัน 43 น้ำหนักเรา จะอยู่ ใน เกณฑ์อะไรนันนภัสตอบผู้สิครับ
อยู่ในเกณฑ์พอดีค่ะ
อยู่ในเกณฑ์พอดีอ๋อเก่งมากครับ เก่งมาก ดังนั้นถ้าเราชั่งน้ำหนักต่อเราตอบคำถามว่าน้ำหนักของเรา น้ำหนักของเราตั้งแต่ 45 แต่ไม่เกิน 55 54 เกิน 54 นะครับ เราจากนั้นเงื่อนไขก็จะตอบว่าน้ำหนักของเราเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์อะไร เมื่อกี้นี้นันพัฒน์ใช่ไหมครับ ตอบคุณครู ขอหนึ่งคนครับตอบให้หน่อยว่าเราจะอยู่ค่อนข้างอะไร เกณฑ์เราจะอยู่ในอะไร
ค่อนข้างอ้วนครับ ค่อนข้างอ้วน
ค่อนข้างอ้วนนะครับอ๋อเก่งมากครับอยู่ในค่อนข้างอ้วน นะ ถ้าสมมุติว่าคุณครูน้ำหนักเกิน55ไปเลยล่ะ55เกินไปเลย มันจะบอกว่าอะไรครับ
เบาหวานครับ
เบาเป็นเบาหวาน
อ๋อเก่งมากครับธนาดลนะครับตอบเบาหวานเก่งมากครับ ดังนั้น ทุกครั้งเวลาเราจะใส่กำหนด ตัวเลขน้ำหนักนะครับ มันจะต้องมาตรวจสอบเช็คเสมอว่าคุณ หนักเกิน20ไหมอ๋อถ้าเกิน มาเช็คเงื่อนไขต่อไปคุณเกิน29ไหม ถ้าคุณเกินก็ต้องมาเช็คใหม่อีกสมมติว่าเราชั่งที่43เช็คที่43อ๋อเกณฑ์ของคุณไม่เกิน44นะน้ำหนักของคุณ น้ำหนักของคุณนี่ไม่เกิน44นะ มันถึงบอกว่าอยู่ในเกณฑ์พอดี นะครับนี่คือการเขียนโค้ดแบบมีเงื่อนไขเนาะเรามาดูกันเรามาเล่นดูกันนะครับอันดับแรกเราจะให้มันตอบฟอร์มมากก่อน ดังนั้นคุณครูจะพิมพ์น้ำหนักที่ไม่เกิน20ครูจะพิมพ์คำว่า18ดูซิว่า เขาจะบอกคุณครูว่าอะไรนะครับเวลาเล่นเราก็ต้องกดที่ รูปธงสีเขียวนะครับ จากนั้นมีคำถามขึ้นมาแล้วกดลงไป18ตอบลงไปว่า ปึ๊บ เราจะสังเกตเห็นว่าอ๋อ เมื่อกี้นี้เราพิมพ์18กิโลกรัม8กิโลกรัมเข้าไปนะครับน้ำหนัก มันจะบอกว่าอยู่ในช่วง มานะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองไล่นักเรียนทีละคนดูซิว่าน้ำหนักของตัวเองมันบ่งบอกอะไรได้บ้าง เอาเป็นทีละคนนะครับ เอาน่านฟ้าก่อนน่านฟ้า หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ
เอาประมาณลูกกะประมาณ
70กว่าครับ
70กว่านี้ต้องอยู่ในเกณฑ์อะไรครับนี่ 70กว่าอยู่ในเกณฑ์อะไรครับ ตอบได้ไหม
เบาหวานครับ
เบาหวาน
เบาหวานเนาะลองดูซิว่าถ้าเราพิมพ์70มันจะตอบเบาหวานไหม ปุ๊บ ใช่จริงๆครับมันตอบเบาหวานเนาะ คราวนี้เดี๋ยวครูขอถามธนดล ธนดลครับถ้าคุณครูต้องการจะชั่งน้ำหนักแล้วคุณครู ให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์พอดี ครูจะต้องชั่งน้ำหนักเลขอะไรครับ
ประมาณ ที่30จนถึง43ครับ
เอา
จะอยู่ในเกณฑ์พอดี
เท่าไหร่ดีครับเอาเท่าไหร่ดี
42 43อะไรตอนนี้ก็ได้ครับ
42นะครับลองดู42พวกเราดูช่วยเพื่อนด้วยว่า เราใส่42แล้วน้ำหนักเราจะอยู่ในเกณฑ์พอดีไหมตามที่ครูกำหนดไหม ดูนะครับปุ๊บอ๋อเก่งมากครับธนดลตอบถูกครับ เนี่ยอยู่ในช่วงเกณฑ์พอดี คำถามสุดท้าย ถามนโมครับ ถาม
ครับ
นโมครับคุณครูต้องการอยู่ในเกณฑ์คำว่า
ครับผม
อยู่ในเกณฑ์คำว่าค่อนข้างอ้วน
เออ
อยู่ในเกณฑ์คำว่าค่อนข้างอ้วนคุณครูต้องพิมพ์เลขอะไรลงไปครับ
อ่า ห้า55ขึ้นไปครับ
55ขึ้นไป ถ้าพิมพ์55ขึ้นไป มันจะไปบ่งบอก อยู่ในช่วงเบาหวาน แต่คุณครูต้องการอยู่ในค่อนข้างอ้วน เกณฑ์ของเราจะต้องไม่เกิน55ไม่ต่ำกว่า44
อ๋อ45ถึง40อ่า45ถึง54ครับ
เอาเลขอะไรครับ
เอาเลข50ครับ
เอา50นะครับคุณครูพิมพ์น้ำหนักเราไปคำว่า50ที่คุณครูต้องการว่ามันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างอ้วนไหมเรามากดดูนะครับ โอเคครับอยู่ในค่อนข้างอ้วน นะดังนั้นเราเข้าใจเงื่อนไขแล้ว เราเข้าใจเงื่อนไขแล้วว่า ทุกเงื่อนไขเวลาเราใส่เลขลงไป ใส่เลขลงไปนะครับเลขลงไปในช่อง ใส่เลขลงไปในช่องที่เราจะทำ คำถามนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับนักเรียนต้องรู้ว่า แต่ละขั้นตอนมันจะเช็คก่อน มันจะเช็ค ขั้นตอนที่หนึ่งก่อน สมมติว่ากูพิมพ์70นะพิมพ์70ตามด้านฟ้าเมื่อกี้นี้พิมพ์70มันยังไม่ได้มาตอบคำว่าเบาหวานมันต้องเช็คเงื่อนไข ตัวนี้ให้ครบก่อน ครับมันต้องเช็คเงื่อนไขที่หนึ่ง ถูกไหมเขาบอกว่าพิมพ์70ลงไปเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ผอมมากไหมอ๋อไม่ใช่เพราะนั้นมันก็มาเช็คเงื่อนไขที่สอง มีไหม70ในนี้มีไหม ไม่มีก็ ข้ามไปเงื่อนไขที่3มีไหมครับใน70นี้ ไม่มีอีกอยู่ในเกณฑ์พอดีไม่มีอีกก็มาดูตรงนี้ถูกไหมครับ เขาบอกว่าอยู่ในเกณฑ์70แต่อันเนี้ยอยู่ในเกณฑ์55อ๋อมันข้าม55ไปมันเลยถึงมาตอบเงื่อนไข ตรงนี้ว่า เบาหวาน นั่นเองนะครับ อย่างนี้นะครับเงื่อนไข นะการสร้างเงื่อนไข เรามาดูวิธี save นะครับเรามาดูวิธี save ยังไงแต่เราจะได้ไฟล์ออกมา ส่งคุณครูนะครับไฟล์ตัวนี้ ให้นักเรียนฝึกหัดทำอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็วิธี save เรามาดูกันเราไปที่คำว่าแฟ้มครับ เราไปคำว่าแฟ้ม จากนั้นเราสร้างขึ้นมาใหม่เราจะไปกดบันทึกเลยไม่ได้ ครั้งแรกนะครับเราจะต้องเลือกคำว่าบันทึก เป็น ไปที่แฟ้ม แล้วก็เลือกบันทึกเป็น จากนั้นเราก็ไปที่ ไดดีนะครับเพื่อจะได้ไฟล์เราไม่ได้หายไดดีนะครับ นั้นเราก็พิมพ์ ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่เท่าไหร่ ชื่อชั้น ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เท่าไหร่ จากนั้นเราก็กดบันทึกลงไปในไดดีนะครับเมื่อเรากดบันทึกลงไปได้ดีเสร็จปุ๊บ ข้อมูลก็จะโหลดเข้าไปในไดดี เราก็ไปตรวจสอบดูซิว่าในไดดีเรามีอะไรบ้าง เนี่ยไฟล์ที่เราเซฟเมื่อกี้นี้ นะครับ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ เรามาดูว่านามสกุล ของโปรแกรม Scratch ที่เขียนโค้ดไปเป็นนามสกุลอะไร นามสกุลของมันจะเขียนบอกว่า ไฟล์นามสกุลของคุณชื่อ .sb2 นี่คือไฟล์นามสกุลของโปรแกรม Scratch นะครับ นี่คือไฟล์นามสกุลของมัน อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่ออันนี้ ชนิดของนามสกุลชนิดของไฟล์ที่เราเซฟไปเซฟไว้ในไหนครับที่ไหนก็คือไดดี ขนาดของไฟล์ของเราคือ259กิโลไบต์นะครับ หรือว่า 265,581 ไบต์นั่นเองเนาะ ตรงนี้ครูจะไม่ลงลึกขนาดนั้นเราให้รู้ว่าเราเซฟแล้วเราได้นามสกุลอะไรออกมาชื่อเราเป็นชื่อของอะไร พอเราได้จากนั้นเราจะไปไหนต่อนะครับเราไปดูต่อ เราจะไปที่ กลุ่ม เฟซของเรา นะครับ กลุ่มเฟซของเรา คุณครูจะ เขียนไฟล์ ไว้ในโพสต์ กลุ่มเฟซของเราชื่อว่าเรียนสนุกไปกับครูเอชายนะครับครูจะเขียนไฟล์ ใบความรู้ เป็นไฟล์โค้ดไว้ตรงนี้ ให้นักเรียนนำมา แปะไว้ไหนครับ แปะไว้ในความคิดเห็น นำไฟล์เป็นไฟล์ก็ได้เป็นรูปภาพหรือเราไม่มีไฟล์เราถ่ายเป็นรูปภาพแล้วเราแสดง สรุปความรู้ที่เราเรียน โค้ดตัวนี้ในวันนี้ ว่ามันทำเงื่อนไขยังไงแล้วเรา นำไปใช้ในชีวิตจริงยังไงเนาะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ในความคิดเรามาดูครับแสดงความคิดเห็น จากนั้น ก็กดเลือกแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ที่ครูแปะไว้ให้เราส่งงานนะครับ เราเลือก ที่รูป แนบรูปภาพหรือวิดีโอนะครับตัวนี้ ลองดูก่อน มันจะเด้งขึ้นมา ให้เราเลือก รูปภาพไฟล์งานหรือวิดีโอนะครับเมื่อกี้เราเก็บไว้ในที่ไดดีเนาะ เมื่อกี้เราเก็บไว้ที่ไดดี เราก็ไปเอาข้อมูลในไดดีออกมา จะเลือกกำหนด ทั้งหมดเลยให้เห็นไฟล์ทั้งหมดเห็นไหมครับ เราจะเห็นชื่อ ที่เราเซฟ งานเมื่อกี้นี้ออกมา ส่งคุณครู เห็นไหมครับ วันนี้ก็จะโหลดข้อมูล มาไว้ในกลุ่ม Facebook ของเราก็จะส่งงานผ่านตัวนี้คุณครูก็จะไปเช็ค ชื่องานของเราว่าเรา ชื่ออะไรส่งงานเขียนโค้ดออกมาแล้วรันข้อมูลถูกต้องไหม ถูกต้องคุณครูก็จะ ตรวจคะแนนให้ตามกลุ่มตรงนี้นะครับตามกลุ่ม เฟซตรงนี้นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งสำหรับ นักเรียนคนไหนที่ ไม่ได้ออนไลน์ในวันนี้ก็ไม่ต้อง ตกใจไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่า เรายังสามารถติดตามคุณครูได้อยู่2ช่องทางหลักๆนะครับ ช่องทางที่1คือช่องทางกลุ่ม Facebook นะครับ ชื่อกลุ่ม Facebook ว่าเรียนสนุกไปกับครูเอชัยคุณครูจะแปะวิดีโอไว้ในโพสต์ กลุ่มนี้ คนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ก็สามารถ เข้ามา เปิดดูย้อนหลังแล้วก็ทำงานส่งคุณครูได้นะครับกับอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะไปติดตามครูได้ที่คุณครูจะอัพ โหลด ลิงก์วิดีโอเข้าไปให้เรานั่นก็คือช่องทาง YouTube ชื่อช่องว่าครูเอชัย เราสามารถเข้าไปดูย้อนหลังวิดีโอที่คุณครูสอนในออนไลน์วันนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาออนไลน์กับคุณครูเนาะหวังว่า วิดีโอนี้คลิปนี้ที่สอนเรานะครับ เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวัน นะครับได้อย่างหลากหลาย คิดอย่างมีขั้นตอนนะครับสมกับให้คำว่าเรียน coding นะครับ ก็ คุณครูมี คำชี้แจงนักเรียนเพียงเท่านี้ ในชั่วโมงหน้าคุณครูก็จะมา สอน การเขียนโค้ดนะครับ ในเนื้อหาต่อไปคอนเทนต์ต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ ให้นักเรียน ตามงานแล้วก็ส่งเข้าไปใน กลุ่ม Facebook ส่งเข้าไปคุณครูจะได้ไปตรวจงานให้นักเรียน นะครับ ก็ขอจบ การ ออนไลน์เพียงเท่านี้ ครับขอให้นักเรียนตามงานกันแล้วกัน เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ